อ้นเต้นโชว์ลูกค้าหน่อยดิปีใหม่อ่ะ มุกเต้นโชว์ลูกค้าหน่อย
กลัวลูกค้า ตกใจ โอ้ลูกชาย
อ๋อ หนีเหมือนกัน พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว เราเมื่อเช้าเขาเจอกันเขาไม่กอดกันใหญ่เลยเหรอฮะ ไม่กอดเหรอเอามันไม่คิดถึงพ่อเหรอเนี่ย
มันไปไหนไม่รู้มันหนีไปอยู่ไหนไม่รู้
มาแล้ว
ขายคู่กันเลย
เออสี่ห้าส่วนผ้าป้ายส้มคุณพี่ป้ายส้มจริงๆในตำนานจริงนะคะปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่นะ
สวยเหมือนเดิมเลย
คริสต์มาส สี่พันห้าร้อย คุณพี่
ดูสิ ใหม่สิครีม
โอ้โหใหม่ใหม่ บางคนชอบป้ายนี้นะคะเฮ้ยเดี๋ยวฉันน่ะฉันน่ะมีรีวิวอยู่เดี๋ยวฉันจะเอาลูกให้ลูกค้าดู
ทรงสวยมากรุ่นนี้
แล้วส่งซออ่ะ
<laughs> ทรงซอก็ชั้นนี้ไง
อ้าวเหรอ
<laughs> ต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ถึงเรียกทรงซอ
ไอ้ยา
มีเงินสามพันเรียกซอได้ปะ
หืม พูดซะ ตอนนั้นดีใจแทบตายดูดิ ส่งแค่เนี้ย
อืม ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ซี เค ใครรับรีวิวรับได้เลยลูกค้า
ส่งฟรีจ้าฮูดหมดเกลี้ยงเลยฮูดหมดเกลี้ยงเลย
สองพันห้า รุ่นนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะพี่เยอะมากๆ ป้ายห้อย กางเกงรุ่นนี้ขายดีมากๆเลย
ลูกค้านี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขายได้ทั้งปี
เห็นชื่อลูกค้าไหมวันนี้อ่ะนี่
เออ โห
ซื้อที่สิบอะจ้ะ
ซูมดูดิ
ซูมจ้ะ บอกเลยจ้ะ
สวยจัดกำไรเป็นแสน
ของจริงคุณพี่กำไรเป็นล้าน
บอกกำไรรอบนึงเป็นแสนนะ เขาซื้อไป
เออ
ปักค่ะ ขายดีจริง ใครรับ พิมพ์รับ เนี่ยพี่ดูดิ ดูความใหม่ ดูสภาพนะคะ อันนี้แบรนด์ล็อป มีป้ายห้อย
แต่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 ใครอยากได้ราคาถูกกว่านี้มีนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แต่ป้ายอื่นนะ บอกนิดนึง
แต่ป้ายเนี้ยมันจะมีเอวยืดปน ลูกค้าเป็นเอวกระดุมกับเอวยืด
ใช่ใช่
แต่ส่วนมากเป็นกระดุมเยอะ
เอวกระดุมเยอะเนี่ยเห็นไหมบางคนอ่ะเห็นไหมเขาจะถามหาเอวยังยืดเยอะนะคะ
อืม เนี่ย เอาไปก็ขายได้สบายสบายจ้ะ
ไม่มี เขาน่าจะไปคัดขายเนาะกางเกงกีฬาหมดเลยคุณพี่ กีฬาไม่มีของเลยอ่ะ กีฬาแบบ หายากอะไม่รู้ช่วงนี้เขาน่าจะออกกำลังกายเยอะเนาะ คนอ้วนเยอะพี่ก็ออกกำลังกายเยอะ กินมาปีใหม่ไง อ้วนน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หากางเกงกีฬากันไม่มีของ
อืม วันนั้นขายไปแล้วแค่ลูกหนึ่งอ่ะ
ขายหมดแล้ว ขายเบิดแล้ว โอ้ตัวนี้ปักค่ะพี่อย่างสวยเลย
และไซส์แม่บ้านนะพี่รุ่นเนี้ยไซส์สามสิบถึงประมาณสามหกสามแปดได้เลยนะ
รุ่นนี้ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะ
ใช่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ รุ่นนี้ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบจ้ะ
เนี่ย สีสดผ้าสะอาดค่ะลูกค้าให้ดูใกล้ได้เลยอ่ะ ใครมีกำลังซื้อสิบลูกยี่สิบลูก
ราคาลดลงอีกนะคะพี่
จัดเลยเออ สีขาวพี่ดูดิ สีขาวอะขาวจั๊วะ
สองพันห้าร้อยนะคะ ปกติขายกัน สองพันเก้าร้อย เลยพี่เดี๋ยวนี้ของอ่ะ เราค่อนข้างที่จัดโปรแล้วก็ลดราคาเยอะนะคะพี่ เพราะว่าของเราเข้าเยอะ ทั้งทางที่อะไรหลายๆอย่างอ่ะ คือราคาขึ้นนะ ทุกอย่าง ค่ารถ
อืม
ค่าน้ำมันค่าถุง
ปลายห้อย
ค่าสกอตเทป ทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย แต่เราไม่ขึ้น
ประมาณร้อยสี่สิบตัวร้อยห้าสิบตัวเฉลี่ยประมาณนี้พี่ อุ้ยป้ายห้อยเยอะมากพี่ เป็นแบบ ผ้าคอตตอนผ้าลินินอะไรประมาณนี้นะ เนื้อผ้านะคะ
อืม
เนี่ยดูสิ
ไปค่ะ
พี่ทรงสวยรุ่นเนี้ยลูกค้าหลายคนชอบ เพราะว่าบอกว่าทรงเขาสวยมาก
ก็ก็เมื่อกี้ไงรีวิวไงเอาไปทีสิบลูก
อืม
อุ้ยน่ารัก
ยิ่งรีดยิ่งสวยนะพี่
แต่ลูกค้าเขาจะเอาไปรีดก่อนพี่จ๋า แล้วงานคุมโทนอ่ะ สีคุมโทนอ่ะ เขาขายง่ายนะคะ สีคุมโทนคือเนี่ย พวกขาวเทาดำน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่ป้ายห้อยอีกแล้วใครรับลูกนี้รับเลยได้ทุกตัว
ส่งฟรีนะคะ
เออแถมส่งฟรีให้ไป
ส่งฟรีเฉพาะรีวิวเท่านั้นจ้ะ โปรไม่พอส่งฟรีอีก
อืม
รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะ นานๆรีวิวที ซึ่งเราลงของไว้ให้เยอะแล้วพรุ่งนี้ลงอีกนะคะ เราก็เลยมารีวิวให้นะ ป้ายห้อยอีกแล้วจ้า
รีวิวของที่เยอะก่อนพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวรับยอดมางงปวดหัว
ใช่ รับยอดไม่ได้เพราะว่าลูกค้าเขาก็จะขายของกันเหมือนกันเนาะ
งงไปหมดเลยตอนเนี้ย
ลูกค้าก็ต้องขายของแบบบางคนเปิดมาขายล่ะ
อันไหนหมด
อุ้ยวันเราไม่ได้ค้างของส่งนะ
อันไหนไม่หมด ใช
เราส่งจ่นวันสุดท้ายของขนส่งหยุดเลยนะพี่
โอ้โห ตัวนี้สวยมากนะคะ รับรีวิวได้เลยพี่ สกินนี่หมดพี่ ฮูดเข้าอีกไหม เดี๋ยวดูสักสองสามวันเหรอเธอ
สองสามวัน ใช่ใช่นกแก้วน่าจะมา
สองสามวันน่าจะมีนกแก้วเข้าค่ะพี่ ฮูดนะ
ด็อกเกอร์พี่เร็วนิดนึงนะคะ เวลาถ้าเกิดแบบ เออ
มันหมดเร็วอ่ะ
<laughs> มันไม่มีตู้อ่ะ แล้ว
<laughs>
แล้วตู้หายากด้วย
เนี่ยพี่ป้ายอีกแล้วรุ่นนี้
บางคนชอบป้ายส้มเพราะว่าขาเขาจะแบบไม่ค่อยรีบอะค่ะพี่เขาจะแบบไม่มีธุระที่ไหนอะไรเงี้ย
เขาแบบ
เออมีเวลาว่างเยอะ
ช้า
ทรงคุณนายทรงคุณนาย
รับรองเราไปเนี่ยขายได้มีกำไร
เราคือเขาที่เขาเล่นกันอะเขาชอบเนี่ยชอบเอวยังยืดเรื่องเรื่องเนี่ย มันมีปนมันมีให้ลงให้ลุ้นอย่างเงี้ยพี่ การันตีเลยป้ายเนี้ยขายมาปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่นะคะ
อืม
ก้าวเข้าสู่ปีที่สี่
มีหลายคนเลยนะที่บอกว่าเอารุ่นนี้ไปแล้วกำไรดีมาก
ใช่
จากจากที่แบบสั่งแค่ทีละลูกขยับเริ่มขยับเป็นสามลูกสี่ลูกห้าลูกขึ้นมาขยับหกลูกนะลูกค้าเออ
อืม หกลูก รอบละนะ รอบละหกลูก
ขยับไปเรื่อยเลยนะ
สองสอง ป้ายห้อย อะไรนะ
มีพี่ๆหลายๆคนเลยที่ชอบนะคะที่ถูกใจรุ่นนี้อยู่
กางเกงให้ ให้หมดเลยน้องแคร์สวยเห็นไหมล่ะสวยเหมือนคนซื้ออะคุณพี่จ๋า
อืม
คนซื้อก็สวยกางเกงก็สวยนะคะเป็นเรื่องปกติจ้ะ
จริง ยิ่งรีดนะคุณพี่ยิ่งดีงามเลยอ่ะ
ดีงามพระรามแปด
อืม
หรือพระรามเก้าไปเลยดี
ข้ามสิบมีไหม
โอ้โห
หรือไม่มี
ไม่มี
เออเอาเอาไป ไม่มีจะได้แบบเออ เหนือ
เหนือ
เนี่ยดูสีสีคุณพี่เออสีสดมากนะคะ
เชียงใหม่เชียงรายงี้เหนือ
น้ำหนักกระสอบอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลกรัมพี่จ๋าร้อยสี่สิบตัวร้อยห้าสิบตัวไม่เกินนี้เนาะ
บวกลบเอานิดหน่อยพี่
อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้ำหนักมันชั่งกิโลมา มันเป็นกระสอบชั่งกิโลไงมันจำนวนตัวมันไม่เป๊ะแบบพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยพี่มันต้องแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ ใช่จ้า
โอ้โหด็อกเกอร์
ตัวนี้สวยจัง แม่บ้านอ่ะชอบนะพี่ถ้าใครขายตลาดเช้าเนาะ เขาจะชอบรุ่นนี้ขายง่าย
ต้นทุนสิบ สิบกว่าบาทเองนะ
อืม แล้วเปื้อนเสียก็น้อยด้วย
พี่อาจจะเอาไปขายแบบตัวละ ห้าสิบบาทอย่างเงี้ยก็ได้นะ กำไรเยอะแล้ว
พี่เน้นทำรอบเร็วๆดีกว่า
ใช่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าของเยอะ
เน้นทำรอบ รุ่นนี้ของเยอะนะคะ จัดหนักจัดเต็มได้เลยให้พี่รวยกันก่อนนะคะให้พี่รวยๆกันก่อน
ลูกค้าที่เอาไปขายปลีกกำไรเยอะกว่าเราเยอะเลยนะ
ใช่พี่
จริงเรากำไรนิดเดียว
ขายปีกอะกำไรเยอะ
ลูกค้าขายปลีกกำไรลูกหนึ่งโอ้โห
อุ้ยนี่น่ารักดูดิ ไปห้อยไปห้อย
อิจฉาลูกค้าเลยอะ
เออเขาขายได้แบบจ๋าจริงๆอะ เปิดอีกสักเวลาไม่พอแล้วคุณพี่คือตอนนี้มืดท้องฟ้าคือมืดแล้วนะคะ
มืดแล้วพี่ดูดิ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้คุณพี่เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีของใหม่ลงอีกแล้ว
ตรงนี้ของมาลงอีกแล้วนะ
ตอนแรกกะจะไม่ลงของอันเนี้ยพรุ่งนี้แต่แบบโอ้โหเห็นออเดอร์ละ
ไม่พอแล้ว
โทรเรียกรถเลย
ไม่พอแล้ว
ของไม่พอของหมด ก็เลยแบบเอ้ย ลงของ
ดูค่ะ
ขนาดเราเตรียมการไว้แล้วเนาะ
เออเตรียมลงของจริงไว้สองคันก่อนหยุดร้านอะ
เตรียมไว้นะพี่ เตรียมไว้นะสองคันหกล้อนะก่อนหยุดร้านนะคะ
ไม่พอเลยไม่พอลูกค้าลูกค้า
ไม่พอ ลูกค้าเตรียมการหนักกว่าเรา
ลูกค้าบอก
ฉันก็เตรียมเหมือนกัน <laughs> ลูกค้าก็เตรียมเหมือนกันเราก็ว่าเราเตรียมดีแล้วนะไม่เท่าพี่ๆเว้ย
เจ้าอีกอ่ะเออ เดี๋ยวปีหน้าลงไว้ห้าคันก่อน
โหย
ปีหน้าไม่ปีนี้
ปีนี้สิ
เออ
สิ้นปีหรือสิ้นปีลงไว้
โมโหโมโห
ลงไว้สิบคันเลยดีปะล่ะ
เออโมโหแล้ว
สมมุติเขาหยุดกันแล้วสามสิบเราก็มาลงของไว้ก่อนเลย
เออเออ ไม่หยุด
<laughs> พี่ เกินปะทำแบบเหมือนร้อนเงินอะนะ
ขยันขยัน เปล่าไม่ใช่
หาเงิน ไม่หาเงินเปลี่ยนจมูกใหม่พี่อยากทำจมูกใหม่
ร้อนเงิน ร้อนเงิน
หาเงินทำดั้งก่อน
รอบนี้เธอจะบินไปทำที่ที่เกาหลีไม่ใช่หรอ
เกาหลีจ้ะใช่ อาจจะไม่อยู่ร้านนะคะพี่เพราะจะไปทำเสริมซีรีส์ใหม่
ทำหน้าใหม่เปลี่ยนอีกแล้วหน้าเปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่ค่ะเนี่ยถึงบอกว่าไม่อยากให้มองหน้าไม่เดี๋ยวจำไม่ได้ คลินิกเปิดไม่ได้เลยเปิดก็อยากจะทำ
หน้าเปลี่ยนทุกปีนะ
ใช่ค่ะ เห็นเมื่อกี้ไหมล่ะแม่เชียร์เห็นไหมส่งของชิ้นแรกอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นสมัยเด็กๆเว้ย โอ้ยพี่น่ารักอีกแล้วไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอ่ะ เอาเอวเท่าไหร่เอา ส่งวันพรุ่งนี้พี่ส่งวันพรุ่งนี้
วินเทจจ้ะตัวนี้
เบื่อรีดมาก ต้องรีดนะคุณพี่
จ้างเลยพี่ จ้าง
ผ้ามือสองต้องรีดนะพี่นะถ้าไม่รีดมันจะแบบไม่น่าซื้อเนอะมันดูแบบ
อืม
ดูไม่น่าจับอ่ะเออ
ยับยับอ่ะ มันมองไม่เห็นทรงไงพี่บางทีเรารีดนิดนึงเนาะพี่จ้างแบบเออคนแถวบ้านที่เขาไม่มีงานทำหรือเขาตกงานวันละสามร้อยพี่จ้างเขามารีดที่บ้านเลย
เออมีลูกค้าเราอยู่เนาะที่จ้างเขารีดนะ
ใช่เขาจ้างมาที่บ้านเลยนะวันละสามร้อย ช่วงนี้คนตกงานเยอะ แบบเราก็ได้ช่วยเขาด้วยอ่ะให้เขามีงานด้วยเนาะแบ่งๆกันไป
ไซส์กำลังดีประมาณสามสิบสามถึงสามหกสามแปดประมาณเนี้ยพี่ไซส์แบบ
อืมใช้แม่บ้านอ่ะเนาะ
อืมไซส์วัยแบบ
อะไรมีมีคนมีอันจะกินอ่ะ
จริงๆวัยแบบกำลังหุ่นกำลังสวย
ลีค่ะ
ไซส์กำลังดีทรงสวยเอาไปก็ขายดีเลยพี่จ๋าเออ
ไซส์ทรงซออ่ะพี่ไซส์คนมีตังอ่ะเออว่าง่ายๆเลย
แต่มีลูกค้าเราคนหนึ่งก็ไม่รีดนะขายเลย
อ๋อพี่นั่นน่ะนะ
อืมกองขายเลย
ดู ผ้าอะไรเหรอคะ
แล้วแต่
ผ้าจะเป็นคอตตอนลินินส่วนใหญ่เลยอะคอตตอนลินินเยอะนะคะ
อืม
โชว์โชว์อีกรอบหนึ่งว่า เป็นไงสิบลูก เห็นไหมพี่ วันอาทิตย์ให้พี่ชายไปเอาที่โกดังนะคะ เลิศอ่ะ บอกเลยเลิศ
ขายเก่งมาก
อืม
ลูกค้าไปขายได้เขาก็กลับมาซื้ออีกพี่รี
ใช่ แก๊ปจ้าแล้วเขาไปแยกแบรนด์นะพี่
แบรนด์เขาก็ได้แพงด้วยนะบอกก่อน
โอ้โห เก่งอ่ะจริงมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะพวกเนี้ย
บางคนบอกว่าพี่ไม่รู้จักแบรนด์พี่เทราคาเดียวเลยห้าสิบบาทอ้าวก็ได้ตามใจ
อ่ะ
แล้วแต่
อืมแต่ แต่คนนึงเอาไปรีดขายแปดสิบอุ้ยฉันเจอคลิปนะฉันเปิดเลยดีไหม
อืม ลูกค้าขายแปดสิบคนมุงยังก็หนอน
โอ้โหแล้วแบบลูกค้าน่ารักอ่ะเอ่ยชื่อได้ไหมอะเธอ
คนมุงนี่แบบ หายใจไม่ออกวิเดี๋ยวพี่เขาไม่อยากออกสื่อ
เอาเหรอเอาเหรอ
แต่พี่ดูเนื้อผ้า
อ่ะแล้วเห็นคลิปจะ
ไม่ต้องโฟกัสที่มือหนูนะ
เห็นคลิปเป็นอะไรปะล่ะ
เห็นคลิปก็อาจจะไม่เป็นอะไรเอามาหนู
เสียงไม่เสียงมึงเป็นอะไรเนี่ย
เสียงสอง
เอาเหรอ
เสียงสอง ลิ้นเริ่มพรันกรัน
นี่ฉันฉันเปิดฉันเปิดให้ลูกค้าดูเลยเนาะ
อืม
เนี่ยพี่ลูกค้าส่งมาให้ดูเนี่ย
ลูกค้าขายแปดสิบดูสิ
แปดสิบ
ดูคนลื้อสิพี่ดูคน ดูลูกค้าค่ะ
เห็นไหมแล้วพี่เขาน่ารักนะพี่เขาใส่เองด้วย
แปดสิบบาทยังขายดีขนาดนี้
แปดสิบบาทพี่ดูคน เนี่ยพี่แต่พี่เขาก็ใส่แมสไปตลาดนะคะเห็นไหมเนี่ยลูกคงลูกค้าใส่แมสหมด
อืม
ป้ายส้มในตำนานบอกเลยไม่ผิดหวังจริงคุณพี่ถ้าลูกค้าประจำอ่ะรู้งาน
ใช่ ลูกค้าใหม่นะถามนะอืมสวยไหมอ่ะไม่ไม่เคยซื้ออื
เออบางคนยังไม่เคยเนาะ พี่เปิดใจเปิดใจดูนะคะลีค่ะอยากให้เปิดใจกับโกดังเล็กๆของเรานะจ๊ะ
ม โกดังเราไม่ใหญ่พี่ เล็กๆแต่คับด้วยคุณภาพเป็นไง
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
เล
ป้ายห้อยจ้ะ
ขายดีจริงๆลองซื้อครั้งเดียวไม่ผิดหวังหรอก
ติดใจติดหนึบไม่ไปไหน
อืม ป้ายห้อยเนี่ยมืดอีกแล้ว มาได้สองคลิป
มืดเร็วพี่
<laughs> มืดอีกแล้ว
ไม่ใช่เลยนะเผลอหลับ
<laughs>
<laughs>
แอบงีบเหนื่อยอ่ะพี่
แอบงีบพี่ อุ้ยเมื่อคืนกินกาแฟหลับไม่ได้เลยตีสามโอ้โห
เอาแยะ บอกว่าอยากกิน
โอ้ ก็ไปยังไงเธอกินอะไรนะเมื่อวานอ่ะ
ฉันกินโกโก้ปั่น
เออ
แต่ฉันไม่เป็นไรนะฉันนอน
เอาอีกแล้วพี่เอ้ย
ถ้าฉันกินชา ฉันอาจจะตาแข็งเหมือนเธอ
เหมือนกันเนี่ย
แต่ฉันกินโกโก้
อุ้ย อุ้ยแดงเถือกเลยพี่เอ้ย
โอ้มืดจริง
อ่ะมา
ไปจ้า โอ้ยตัวนี้สวยจัง
สองพันห้าอ่า เอาหวยมุกเป็นประกัน
หัว
รับสอบใหม่หนึ่งได้เลยพี่ใครสนใจแคปหน้าจอทักแชทเลยนะคะพี่ถ้าไม่สวยนะเอาไม่เอาฟันหัวได้เลย <laughs> นี่ทุกวันนี้หัวมุกยังอยู่นะเพราะว่างานดีนะคะอ่ะใครสนใจนะคะอยากสั่งอยากลองเชิญได้เลยพี่จ๋า สองพันห้าร้อย บาทซื้อเยอะแค่มีส่วนลดให้พิเศษอีกนะขอบคุณมากค่ะเจอกันพรุ่งนี้ของลงใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ